Yeah, you got the yummy, yum, the yummy, yum, yummy, yummy. Yeah, you got the yummy, yum. วันนี้มาแป๊บเดียวนะคะ สักครึ่งชั่วโมงนะคะสำหรับชาว Facebook นะคะ กับแม่หมอกุลปาลีมา แชร์ก่อน แชร์อะไรก่อนหนึ่ง แชร์ไปไหนก่อน แชร์ไปที่ มาดูดวงค่ะ
แชร์ไปไหนก่อน แชร์ไปที่
อ่าฮะ แม่ภัทราพร สกกร สวัสดีค่ะ แม่แม่แม่อะไรได้ยินแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ไม่ต้องมาแม่จ๋าเราอีพวกนี้มีพิรุธตลอดอะ ทรงน่าสงสัยตลอด สีสะท้อนเลยแม่ อีกเครื่องของแม่ สีอะไรแล้วลูก เสียงอะเหรอ โอเค งั้นปิดเสียงก่อนหนึ่ง โอเคไหม แม่หมอสวัสดีค่ะ สวัสดีเบญจมาศด้วยค่ะ โอเค แม่ปิดเสียงให้แล้วค่ะ ภัทราพร ภัทราพรที่ใครก่อน แพรหรือเปล่า แพรเปลี่ยน แพรเปลี่ยนรูปโปรไฟล์เหรอคะ สวัสดีแม่หมอคนสวย สวัสดีพี่ยาวด้วยค่ะ แม่หนีกลับไวอะไปสถานีมีหอยแล้วกลับเลย <laughs> ก็แพรไม่มาไง แพรบอกแพรไม่กินแม่ก็ เอาไงดีวะ กลับเลยดีกว่า ก็กลับเลย ไม่รู้จะเที่ยวอะไร อ๋อ ไปเที่ยวไอ้นี่ต่อ ตอนเช้าอะไปตลาดน้ำ เรา เรากลัวแบบ แพรอาจจะไม่ถนัด ในมุมของตลาดน้ำงี้ แม่หมอก็เลย เออ ไป <laughs> แม่หมอก็เลยไปเดินนี่เลย ตลาดคลองลัดมะยมอ่ะ ไม่ค่อยมีคนนะคะ ของก็ขายน้อยด้วย ก็เฉยๆ <laughs> ของที่ชนน่าจะเยอะกว่านี้นะคะ จะมีเยอะกว่านี้ก็โอเค ถนัดตลาดน้ำจริงเหรอ แต่ฝรั่งเยอะอยู่นะ วันนั้นที่ไปอ่ะ ฝรั่งเยอะแล้วก็ ของกินก็พอมีนะคะ แต่ว่าดีมันมันมีดนตรีสดมีอะไรด้วยนะ อืม อ่ะ ฝากเคาะหน้าจอ อยู่ตรงนี้สักครึ่งชั่วโมงก่อนเล่นๆ มา มา มาไลน์ให้แบบว่า เออ ให้รู้ว่า อันนี้คือเจ้าของเพจหนึ่ง <laughs> ไปฉีดอะไรมาเพิ่มวันนี้ไง ไปเติมฟิลเลอร์ ไปเติมปากมา ไปฉีดปากมาอีกสองซีซีค่ะ นะคะ ฉีดปากอย่างเดียว แล้วก็ทำหนีบผมให้ฟูๆแค่นั้น เออ ไม่รู้จะลงตรงไหนแล้วเนี่ยหน้าเนี่ย แพรแม่ว่าจะไป ไฮฟูหน้าหน่อย ให้หน้ามันตึง <laughs> ไม่แผ่วอ่ะ ไม่แผ่วอ่ะ ไม่แผ่วอ่ะจริงๆนะคะ แม่คนที่บ้านขีดไปแล้วสองนายจะรอดไหมโควิดใช่ไหม นายเชื่อแม่หรือยัง นายเชื่อแม่หรือยังกัน บอกแล้วว่ามีมีส่วน มีส่วนที่จะติดโควิดได้นายอาจจะต้องระวังนะวันที่ที่ทายกันยังไม่ถึงเดือนเลยมั้งนาย บางทีไพ่มันจะมันคงไม่ออกภายในวันวันสองวันนะก็ประมาณเดือนหนึ่งอะ Ulthera ไปเลยแม่ ขอบคุณค่ะ Ulthera คือตัวที่ฉีดอะเหรอสวยสุดแล้วแม่หมอคนนี้ขอบคุณค่ะแม่ไม่รู้ว่าหมอเขาฉีดตัวไหนให้ ไม่รู้ว่าเขาฉีดตัวไหนให้เหมือนกันนะแพร เป็นคลินิกคลินิกเพื่อนแม่หมอเองอืม สามพันเก้า เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะอืมต่อซีซีแล้วก็เติมไปสี่สองซีซีนะคะเออ ดีนะยังไม่ออกไปหาผู้ ไพ่เดทมันขึ้นอะไหนเดทมันในเรื่องของปัญหาสุขภาพอยู่แล้วต้องระวังนะคะอืม อัลต้าคือ ขั้นกว่าของไฮฟูหรออ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ตัวฉีดนั้นใช่ป่ะ Ulthera แพงมากแพร จดก่อน Ulthera Ulthera คืออะไรวะ มันมันจะทำให้หน้าเราเดฟป่ะแพรหรือยังไงแม่หมออยากแบบหน้าเล็กๆเลยอะ อยากแบบหน้าเล็กแบบ เอาแค่ฝ่ามือเนี่ยเอาให้มันเหลือแค่เนี่ยตรงเนี้ยฝ่ามือเดียว <laughs> เนาะนี่ขนาดผอมแล้วหน้ามันยังไม่ลงเลยอะ Ulthera ใช่ป่ะ ขั้นกว่าของไฮฟู อ่าฮะ สวัสดีพี่เบิร์ดด้วยนะคะช่องนี้หมอดูสวยมาก พูดอีกก็ถูกอีกนะพี่เบิร์ด ไม่ว่าเราจะอยู่ช่องไหนเพราะเราผ่านแอป อย่าเจอน้องในกล้องสดเนาะ Ulthera เท่ากับโบท็อกอ๋อ โบท็อกแม่โบไปแล้วเพิ่งโบไปตอนเดือนธันวาเออโบไปตอนช่วงปลายเดือนธันวา น่าจะยังได้อยู่แล้วก็อันนี้เราก็ใส่ฟิลเตอร์ไง เราก็ใส่ฟิลเตอร์ที่แบบหน้าเดฟอะถ้าลองไม่ไม่ฟิลเตอร์หน้าเดฟไม่รอด <laughs> สวัสดีนะคะสวัสดีทุกคนค่ะ อืมโบท็อกลิฟต์กลับหน้า จัดไปเนาะต้องจัดนะเท่าไหร่พูดมาเลยเก็บตังก่อน ทำไปเยอะแล้วแม่งหน้ากูก็เปลี่ยนทุกไตรมาสแล้วเนี่ยตอนเนี้ย ผัวเผลอลูกเต้าจำหน้าไม่ได้แล้ว <laughs> เนาะ อะไรกันนะกันหนาวะคนจะสวยก็ห้ามนั่นห้ามนี่เนาะ ไม่เข้าใจเลยนะ อ่ะไปไปคนแรกค่ะยังไง สวัสดีค่ะสวัสดีคุณการด้วยนะคะสวัสดีคุณณชกรด้วยค่ะ ใครเอ่ยบางคำถามที่ไม่สามารถออกอากาศได้เมื่อสักครู่มีคนทักมาที่ ไลน์ แอดนะคะโอนค่าครูแล้วก็พิมพ์คำถามทิ้งไว้เลยนะคะเดี๋ยวแม่หมอไปไล่พิมพ์ตอบกลับหลังจากลงไลฟ์นะคะสาวๆนะอืม เลขพรุ่งนี้จะได้งานไหมคะ ตัดแว่นงานตัดแว่นเหรอคะ ใส่อายุให้แม่หมอหน่อยนะคะ เราจะได้นับญาติกันถูกนะคะ ว่าเป็นพี่หรือเป็นน้องกันนะคะ นะคะสาวๆ โอเค อ่ะ อันนี้ไปดูหลังบ้านเนาะ สิบห้านาทีเดี๋ยวเราจะไปต่อที่ TikTok นะคะ วันนี้คนน้อยก็ดีชิวๆนะคะ พรุ่งนี้จะได้งานไหมคะ งานตัดแว่นนะคะ พี่เล็กนะคะ เมาได้ไหมแม่เมาได้คนมีอยู่แค่นี้เองไหนเมาเลย มีได้อยู่แล้วค่ะพี่เล็กนี่ เผลอๆจะได้เป็นตัวแบบสมมุติว่าเรามีราคาหลายราคาใช่ไหม เก้าร้อย พันห้า สามพัน สี่พัน ก็จะได้เป็นตัวท็อปตัวราคาสูงสุดนะคะ ยินดีด้วยยินดีด้วยพรุ่งนี้นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ได้งานตัดแว่นอย่าลืมส่งรีวิวกันบ้างนะคะ เออ ส่งที่ลิงก์โปรไฟล์หลังบ้านได้เลยนะ อ่ะ ไปต่อค่ะ ไปต่อ โอ้โห หกสิบเอ็ด ต้องเรียกคุณแม่แล้วค่ะ สวัสดีคุณแม่เล็กด้วยนะคะ สวัสดีพี่พรด้วยค่ะ การค้าขายเป็นยังไงบ้างเหรอคะพี่พร ขายอะไรคะ ขายอาหาร อาหารแบบไหนเอ่ย ของกินหรือว่าของแห้งหรือของฝากคะ หรือว่ายังไง ถ้าอยากรู้ว่าขายดีไหมต้องส่งมาให้น้องหมอชิมก่อน อ้าว <laughs> ตลอด พรุ่งนี้ชิวๆนะคะพี่ เขาบอกว่าช่วงนี้จะเป็นเขาเรียกว่าซื้อมาขายไป เราอาจจะมีความขยันน้อยหน่อยช่วงนี้มันเขาเรียกว่าขายแบบพอเป็นพอไปได้ ไม่ได้พุ่งมากนะคะ ไม่ได้พุ่งมากเหมือนพี่เมื่อสักครู่นี้ แต่ว่าเรารู้สึกว่าเราปลงและทำใจได้ ได้น้อยได้มาก เราก็โอเค ไม่มีปัญหาอะไร เข้าใจชีวิต เข้าใจสัจธรรม เข้าใจโลกนะคะ ไม่มีปัญหา คุณกันนะคะ คุณกัน สี่สิบสาม โชคลาภวันนี้จะได้รางวัลใหญ่ไหมคะ หวยยุโรป หวยยุโรปก็มานะคะ หวยยุโรปก็มาคุณโอนะคะ อยากได้ก็ต้องได้สิเดวิล ถ้ามันเป็นแบบว่ามืดมืดเทาๆนะคะ แบบไม่ถูกกฎหมายอย่างเงี้ย ลอตเตอรี่ยุโรปอะไรอย่างเงี้ย เขาเรียกว่าอะไร บาคาร่ายุโรปเหรอ มีเกณฑ์ได้นะคะ มีเกณฑ์ได้แต่ว่าอย่าเล่นเยอะนะ เพราะว่าดูแล้วเนี่ย พอเราได้เยอะเราก็จะโลภมาก เราก็จะต่อ ต่อเงิน เอาเงินต่อเงิน แต่ทีเนี้ยการพนันนะคะ อย่างที่บอกว่ามันไม่เคยทำให้ใครรวยนะคะ มันไม่ มันก็เหมือนเขาเรียกว่าเอามาตกเราอะ เอามาตกให้เราได้ก่อนช่วงแรก พอเราเริ่มได้แล้วเนี่ยมันก็จะดึงเราเสียจนหมดตัวนะคะ เงินทองที่หามาได้หมดเนี่ย ก็มันก็หมดไปกับตรงนั้นนะคะ ไม่ได้กินไม่ได้ใช้ไม่ได้เที่ยวอะไรเลยนะคะ เนาะ เอาแค่พอกรุบกริบแล้วกัน เพราะว่าไพ่เดวิลขึ้นก็ต้องเตือนกันแรงๆหน่อยนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ สิบสาม user นะคะ แม่หมอกุลปาลีนะคะ นี่คือเจ้าของเพจนะทุกคน ฝากกดติดตามด้วยนะคะฝากกดติดตามด้วยนะคะอุ้ยช่องเรานี่สาวใหญ่เยอะมากนะคะพรุ่งนี้จะไปสมัครงานค่ะคุณรักนะคะพรุ่งนี้จะไปสมัครงานจะได้ไหมคะขอให้ได้เนาะโอ้โห อุปสรรคเยอะเหมือนกันนะคะเหมือนตัวเลือกค่อนข้างเยอะนะคะบริษัทที่เราจะไปสมัครไม่ได้ง่ายๆนะคะ ยังไม่ได้ง่ายๆแต่ก็ขอให้ไปก่อนขอให้ไปเราสู้ไม่ถอยแล้วมันนักสู้มันอัศวินนะคะฝ่ายผลิตหรือเปล่าหรือว่าเป็นวิศวกรไม่ไม่ใช่แบบไม่ใช่ออฟฟิศเลยอะไพ่เนี้ย นะคะ ถ้าไปสมัครในตำแหน่งที่เอ่อเป็นในเรื่องของ ไม่รู้ฝ่ายไหนนะถ้าไม่ใช่ฝ่ายผลิตก็จะต้องเป็นแบบเฉพาะทางแบบบู๊ลุยอะอย่างเงี้ยนะคะถึงจะมีเกณฑ์ได้เนาะอืม โอเคใครที่ใส่อายุให้แม่หมอหน่อยนะคะสาวๆพี่ๆน้องๆเพื่อนๆทุกคนนะคะใส่อายุไว้ข้างหน้านิดนึงจะได้นับญาติกันถูกนะคะ <laughs> แล้วสาวไม่อยากนับญาติกับเธอแล้วหนึ่งเอออะไรอย่างนี้นะคะ โอ้ยรักระยะไกลจริงๆไม่ค่อยอยากอ่านเลยอะคุณครูค่ะคุณครูครูแม่พิมพ์ครูบ้านนอก รักระยะไกลนะแม่หมอบอกเลยว่าโอกาสที่จะสมหวังอะมันยากมากเลยค่ะถ้าเป็นแฟนกันมันก็ต้องอยู่ด้วยกันใช้เวลาด้วยกันอย่างเงี้ย ไม่มีหรอกยุคสมัยเนี้ยแค่แค่สไลด์นิ้วก็ได้คนคุยใหม่ได้คู่ใหม่ นัด นัดทำอะไรกันไหนต่อไหนแล้วไม่ได้พูดให้กลัวแต่มันเป็นอย่างนี้จริงๆค่ะเพราะว่าหลังบ้านที่ดูดวงอะ แซ่บกันกว่านี้มาก ขนาดอยู่ใกล้ๆนะหันหลังไปแป๊บเดียวอะ นั่นแหละ <laughs> ก็แม่หมอฟังของท่านววชิรเมธีนะคะเขาก็บอกว่าผู้ชายที่ไม่เจ้าชู้มีอยู่แค่สองคนคนแรกผู้ชายที่ยังไม่เกิดคนที่สองผู้ชายที่ตายไปแล้วมีแค่นี้เองนะคะไม่อยากเปิดไพ่หรอกอ่านคำถามแค่นี้ก็รู้แล้วที่รัก เนาะมันเป็นรักระยะไกลมันจะไป ไม่มีหรอกคนรักเดียวใจเดียวบอกเลยในยุคสมัยนี้นะคะมันเป็นกาลียุคอะเราเกิดในยุคเนี้ย นะคะอืม การยี่สิบหกค่ะมีแฟนแล้วแฟนตอนนี้จะคบกันได้ไหมคะจะคบกันได้นานไหม เอ่อไพ่นี้คบกันได้นานนะนะคะมีอุปสรรคมีปัญหาอะไรก็ช่วยกันแก้แต่ทีเนี้ยชอบติดที่ว่าหึงหวงกันหรือทะเลาะกันนะคะอืมต่างคนต่างโฟกัสเรื่องของตัวเองอะ เอาใจเอาแต่ใจตัวเองอะนะคะแต่ก็ยังไปด้วยกันได้ก็ยังไปด้วยกันได้อยู่ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ ใส่อายุให้แม่หมอหน่อยนะคะ พี่โอสี่สิบห้าค่ะลูกชายจะสอบติดมหาวิทยาลัยที่เขาหวังไหมคะ อุ๊ย congratulation ค่ะมหาลัยไหนเนี่ยถ้าเป็นคณะในเรื่องของการปกครองนะคะกฎหมายการปกครองราชการ นะคะรัฐศาสตร์ต่างๆมีเกณฑ์ได้อยู่แล้วนะคะแคปไว้ให้ลูกชายดูด้วยนะคะเดี๋ยวได้อย่างไรอย่าลืมส่งรีวิวหลังบ้านกันบ้างนะคะสาวๆ นะคะรู้จักไหมคะส่งรีวิวน่ะ รู้จักการส่งรีวิวกันบ้างไหมคะ Facebook นะคะ TikTok นี่ส่งกันลุ่มลุ่มลุ่มเลยนะหลังบ้านเนี่ย เออเขาส่งกันที่ ไลน์ แอดนะคะ Facebook เหรอ Facebook อะแต่ Facebook เขาก็น่ารักนะ จะมีแฟนพันธุ์แท้แม่หมออยู่ แบบเวลาจับไพ่เขาเขาจะอัดคลิปแม่หมอเลยอะว่าแม่หมอพูดอะไรบ้าง อ่ะลองดูนะคะ วันไหนได้ไพ่ดีก็ลองอัดคลิปดูนะคะ จะได้เป็นแรงบันดาลใจเราเนาะ วันนี้ผู้ใหญ่เยอะมากนะคะ สี่สิบ กว่าๆเยอะมาก คุณนุชสี่สิบแปดนะคะ สัมภาษณ์งานมาสองบริษัทค่ะ แล้วยังไงต่อคะ สัมภาษณ์งานมาสองบริษัท อ่ะฮะ ทาสิริ ขอบคุณนะคะ ใครที่โอนค่าครูไว้เดี๋ยวแม่หมอไปดูดวงให้หลังจากจบไลฟ์นะคะ จะพยายามเคลียร์ให้ก่อนสามทุ่มนะ เพราะว่าหลังสามทุ่มมีคิวแล้ว จะได้บริษัทหนึ่งหรือสอง อ่านทันแค่นี้นะคะพี่ สมัครไว้สองบริษัทจะได้บริษัทหนึ่งหรือสอง มีเกณฑ์ได้ที่แรกนะคะ โอกาสเริ่มต้นใหม่ โอกาสเริ่มต้นใหม่จากที่แรกนะคะ ก้าวหน้าพัฒนา อาจจะเงินเดือนน้อยกว่า หรือว่าโดนกดเงินเดือนนะคะ แต่ว่าก็มีโอกาสได้สมหวังนะคะ คุณชนาพร สวัสดีนะคะ บางทีถ้าใครตามมาจาก TikTok บอกด้วยนะ หรือชื่อเล่นชื่ออะไร เพราะว่าบางคนรูปโปรไฟล์ใน TikTok กับในนี้ไม่เหมือนกัน แม่หมอจำไม่ได้ <laughs> บอกได้นะ จะได้ไม่ลืมนะคะ เอ่อ ไปต่อค่ะ คุณเอสามสิบแปดค่ะ จะได้มีครอบครัวเมื่อไหร่คะ อืม จริงๆอ่ะ โสดไปดีแล้วนะคะ พี่เอ น้องมองว่าโสดดีแล้ว คนที่โสดเนี่ย เตรียมบรรลุโสดาบันแล้วค่ะ ชาติหน้าเราไปนิพพานแล้ว คนที่โสดคือเราไม่มีกรรมกับใครแล้ว ค่อยๆโสดไปทีละภพทีละชาติไม่ต้องเหงานะคะ ความเหงาเราช่วยตัวเองได้ เรามีเพื่อนเรามีสังคมนะคะ ไม่จำเป็นจะต้องมีแฟนเลย คือคนโสดไม่มีกรรมกับใคร คิดในแง่ดีไว้นะคะ ไม่ต้องมานั่งชดใช้กรรม ไม่ต้องมาเกิดเป็นมนุษย์แล้วค่ะนะคะ ชาติหน้าก็ไปเกิดไปนิพพานบนสวรรค์ดีป่ะ เนาะ แต่ไหนๆก็ถามแล้วเดี๋ยวดูให้ว่าสามเดือนนี้จะมี เอาคำว่ามีครอบครัวเลยเนาะ โอกาส โอกาสมีคนเข้ามาก่อนไหม น้องว่านะ อืม อย่าเพิ่งเปิดใจใครเลยค่ะ สิบดาบขึ้นขนาดนี้ ระวังโดนหลอก ทำให้ผิดหวังเสียใจ เจอรักคุดตุ๊ดเมินนะคะ ระยะนี้ <laughs> นะ เออ นะ ไปต่อค่ะ ไปต่อ ไปต่อไม่รอนะคะ ฝากแชร์ ฝากเคาะหน้าจอด้วยนะคะ ฝากเคาะหน้าจอ ฝากแชร์ด้วยนะคะ ไหนใครแชร์แล้วมันขึ้นผู้แชร์ไหมล่ะ ขึ้นผู้แชร์ไหมก่อน เดี๋ยวดูซิ เราขยับมาอ่านกันที่ อ่า แชร์ทุกคนน่ารักมาก ขอบคุณมากๆเลยค่ะ พี่เล็กน้องอ่านไปแล้วนะคะพรุ่งนี้จะได้นะงานตัดแว่นนะคะงานตัดแว่นได้นะคะ ผู้ชายคนต่อไปค่ะชื่ออะไรซานิเหรอซานิเธอตามฉันมาจาก TikTok หรือเปล่าเนี่ย เธอตามมาจาก TikTok เลยเหรอ หนูจะเลิกกับแฟนขาดไหมแม่เออเอาสิ อุ้ยเขาบอกว่ามีโอกาสเลิกได้นะคะถ้าเราคุยกับคนเยอะเราต้อง move on อ่ะการ move on ในที่เนี้ยไม่ใช่แบบว่า ของซานิจะไม่ใช่แบบ ทำใจให้พร้อมแล้วถึงมีรักใหม่อ่ะของซานิไม่ใช่อ่ะต้องมีรักใหม่ก่อนแล้วถึงจะตัดตรงนี้ได้ นะคะดูจากหน้าไพ่นะซานินะอืม ต้องมีคนอื่นต้องมีคนคุยเพิ่มเท่านั้นนะคะ แชร์ให้แล้วนะคะแม่หมอขอบคุณค่ะ ทิระยาแม่อีทเหรอใช่แม่อีทไหมสวัสดีด้วยนะคะสวัสดีแม่อีทด้วยนะคะอืม ไปต่อนี่รัวสติกเกอร์กันไม่แผ่วเลยนะพวกเธอเนี่ยน่ารักมากน่ารักมาก นะคะก้อยออกไปแชร์ก่อนลูก นี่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 คุณแสงเทียนแสงกล้าแชร์ให้แม่หมอแล้วขอบคุณมากๆค่ะคุณแอนนาสี่สิบห้าเราจะได้ใช้ชีวิตอยู่กับคนชื่อเดียวไหมคะว้าย ชื่อเดียวกันเลยนะ แต่คนชื่อเดียวของเราสามสิบห้า คงไม่ใช่คนคนเดียวกันนั่นหรอก <laughs> อ่ะจะได้ใช้ชีวิตกับคนชื่อเดียวไหมพี่เดียว พี่เดียวนะไม่ใช่พี่เดียว ไปไปมามานะคะใช้ชีวิตคู่ด้วยกันเนี่ยต้องใช้ระยะเวลาหน่อยเต็มที่อ่ะ เขามั่นคงเขารอ standby นะคะเขาก็พร้อมที่จะไปต่อกับเราแต่เหมือนกับเรายังไม่มั่นคง มากพอเรายังไม่กล้าตัดสินใจมากพอที่ว่าเออจะใช้ชีวิต คู่กับเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มามาไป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 มามานะคะยังไม่ขึ้นว่าชัดเจนจะได้อยู่เป็นคู่ผัวตัวเมียอาจจะแค่มาหาแล้วก็ไปสัปดาห์ละสองสามครั้งอะไรอย่างนี้ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณหัวใจรัวๆนะคะขอบคุณหัวใจรัวๆค่าครูเท่าไหร่เริ่มที่สามคำถามเก้าสิบเก้าค่ะที่รักคลิกที่ลิงก์โปรไฟล์เลยก็ได้ แอดไปที่ไลน์แอดนะคะ แอดไปที่ไลน์แอดเลย <coughs> นะคะ ถ้าเกินห้าคนแม่หมอจะ แม่หมอจะ ดูให้พรุ่งนี้ <laughs> คิวเต็มนะคะคิวเต็มนะคะสวยๆอย่างเราไม่ค่อยว่างนะคะ เอ่อน้องมินนะคะสิบแปดมีแฟนแล้วค่ะเรากับฝั่งพ่อแม่ของและญาติญาติของแฟนจะเข้ากันด้วยดีไหม เหนื่อยก่อนสบายที่หลังวะมิ้น หน้าไพ่มันขึ้นว่าเรามีเกณฑ์ที่จะต้องเสียสละทำมากกว่าก็ลูกสะใภ้อะเนาะไพ่ไพ่แบบ แม่ผัวลูกสะใภ้อะเข้าใจคำนี้ปะแม่ผัวลูกสะใภ้มันไม่ได้ดีด้วยกันมากอะค่ะแม่ผัวเขาฝั่งแม่ฝั่งนั้นเขาเยอะหน่อยเขาจะเยอะๆจ้องจับผิด ซึ่งเราเหมือนจะต้องคานเข่าเสียสละความรู้สึกเสียสละหน้าที่การงานหรืออะไรที่มากกว่าเขายังไม่อินกับเรา เขายังไม่ได้อินกับเรามากนะคะแบบ ตั้งแง่กับเราพอสมควรแต่ถ้าเราผ่านไปได้สักสามปีอย่างเงี้ยมันก็จะมีโอกาสที่ดีขึ้น จากหน้ามือเป็นหลังมือหรือ พอมีลูกก็จะเป็นเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นอืมนะคะก็จะพลิกหน้ามือเป็นหลังมือเหมือนกันโอเคไหม ถ้าเราทนไหวก็ไปต่อ แม่ดื่มน้ำก่อน จอยหรือเปล่าก่อนเนี่ยน่าจะจอยแล้วแหละ น่าจะจอยจอยเดี๋ยวแม่หมอก็ไปที่ TikTok นะแล้วจอยจะไปไหมล่ะ ฝากแชร์ด้วยค่ะที่รักใครแชร์แล้วพิมพ์แชร์แล้วเลยอ๋อไม่ต้องหรอกสัญลักษณ์มันก็เห็นอยู่นะคะ คุณแจ่มยี่สิบเจ็ดค่ะเรื่องความรักเดือนเมษายนนี้สถานะโสดจะมีใครเข้ามาไหม โสดไปก่อนนะคะไพ่ขึ้นว่าโดดเด่นในเรื่องของหน้าที่การงานแล้วเวลาเราจะเลือกใครมาเราค่อนข้างที่จะเอาแต่ใจเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ง่ายที่จะมีความรัก โอเคปะถ้าเกิดว่าไม่ดีไม่ครบเครื่องเราเรามัน perfectionist ไงทีนี้พอใครจะเข้ามาถ้าไม่ perfectionist เราไม่เอาอีกมันก็ยากอ่ะส่วนใหญ่ผู้หญิงเก่งอ่ะจะมีแฟนยาก ส่วนใหญ่ผู้หญิงเก่งจะมีแฟนยากนะคะเออพอผู้ชายเก่งก็เจ้าชู้เหมือนกันผู้ชายเก่งมักจะรวยและผู้ชายรวยมักจะเจ้าชู้นะคะนี่คือคำตอบนะอืม โลกมันเปลี่ยนโลกมันเปลี่ยนนะคะอืม ไปต่อนะคะ ใครไม่แชร์ออกไปแชร์ก่อนนะจ๊ะที่รักจะได้ไม่ติดค่าครูกันนะจ๊ะอืม จะมีโชคลาภลอยไหมคะอีทนะคะอีทจะมีโชคลาภลอยไหมก็โอ้โหดูพุงดิโอ้โหพุงใหญ่ไม่ไหว <laughs> อ่ะมีมีที่รักมี มีมีเลข แม่อีทเป็นเลขแบบจากการจุดธูปอะช่องไหนที่เขาเรียกว่าอะไรมันมันจะมีบางช่องที่เขาเป็นช่องทำหวยอะ เออเป็นช่องสถิติอะที่ ทำมือด้วยนะ ไม่ใช่จุดธูปอย่างเดียวต้องแบบช่องที่ทำสถิติหวยอะ ช่องนั้นแหละไปตามไปตามหาเอานะคะ แม่คิดถึงแม่ก็คิดถึงปาล์มเหมือนกันหูปาล์มตั้งแต่เสาร์อาทิตย์นะที่เราไม่ได้เจอกันใช่ไหมเสาร์อาทิตย์จันทร์จนวันนี้วันอังคารแล้วอะ วันนี้อาจไม่ได้ไป TikTok ค่ะแม่ทำไม ทำไมไม่ไป TikTok จอยจะโดนเช็คขาดนะวันเนี้ย เพราะปาล์มขาดไปสามวันแล้วนะ จอยไพ่อยากบอกว่าเป็นไพ่ Strength นะได้ไพ่เดียวกับแม่หมอเลยวันนี้ก็ได้ไพ่ Strength มีความสามารถมีระบบในการจัดการวางแผนตัวเองที่ดีมากลำดับเหตุการณ์หนึ่ง สอง สาม สี่มี plan ที่ดีกับตัวเองว่าเราจะทำอะไรนะคะแล้วมันก็มักจะไม่ผิดพลาดอยู่แล้วนะคะทำอะไรใช้สมองมากกว่าใช้อารมณ์ความรู้สึกนะคะไพ่ดีนะ ขอบคุณมากค่ะแม่หมอขอบคุณค่ะยินดีค่ะ ใช่แม่งานหนูเยอะมาก ปาล์มทำโอเหรอลูกช่วงเนี้ย ใครอีกนะใครอีกนะ หมดแล้วเนาะไม่มีคำถามแล้วอะ จอยขำอะจอยขำแล้วหนึ่งดูซิกี่โมงละเอ้ยทัศยามาแล้วเจ้าไอซ์ของแม่หมอคนชื่อทอคิดยังไงกับหนูคะแม่จะได้คุยยาวๆไหม ชาลีออตอู้ เออคนนี้ไม่ยาวคนนี้ไม่ยาวคนนี้ซ้อนค่ะคนนี้ซ้อนเลยลูก เราอยากจะชัดเจนแต่เราก็มีความเอะอะเราก็มีความเอะรู้สึกว่าคนนี้เหมือนจะไม่มั่นคงเพราะว่าไพ่มันออกมาเป็นราชินีพระจันทร์เลยอะแสดงว่าตัวเขาเองอะน่าจะมีคนคุยมากกว่าสองก็คือเรากับอีกคนอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าหนึ่งสิเนาะเรากับอีกคนแล้วก็ เรายังไม่ใช่หุ้นที่เขาจะเทรดนะคะอาจจะยังไม่ใช่ยังไม่ถูกใจ นะประมาณนี้ประมาณนี้นะไม่ได้ทำแม่แต่เอางานกลับมาทำบ้านโอ้โหขยันไม่ไหวนะคะ อุ้ยไพ่คือดีมากใช่ไพ่ดีที่สุดไพ่จึ้งมากนะคะ อ่ะใครแชร์อีกคะสมัครไว้เขานัดสัมภาษณ์วันที่แปดนี้จะได้ไหมคะพี่ดาสมัครงานไว้อะเหรอคะ เขานัดสัมภาษณ์วันที่แปดนี้จะได้ไหมคะพี่ดา Congratulations ค่ะพี่ดาถ้าเป็นงานด้านเอกสารนะคะงานออฟฟิศเอ่อซื้อมาขายไปงานบ้านคอนโดธุรกิจอสังหามีเกณฑ์ได้นะคะมีเกณฑ์ได้เลยไพ่ใบนี้เปิดรับพนักงานใหม่ Welcome Congratulations นะคะอ่ะแคปไปแคปไป เดี๋ยวได้ไพ่อย่างไรอย่าลืมส่งรีวิวกันบ้างนะ ไม่ใช่พอได้งานอาหารสาบสูญกันหมด อันนี้ไพ่ดีไพ่ดีต้องแคปนะคะเก็บไว้เป็นขวัญกำลังใจว่าเออน้องหมอเขาทายว่าได้ไว้แก อะไรอย่างนี้ นะคะเวลาสัมภาษณ์เราจะได้มีความมั่นใจในตัวเองเนาะอืม อ่ะ อ่ะตอนแรกสิบคนยี่สิบสองคนอีกแล้วนะ อีกสักสามคนดีไหมอีกสักสามคนเนาะเดี๋ยวเราจะไปไลฟ์กันที่ TikTok ช่องแม่หมอกุลปาลีนะคะแม่หมอกุลปาลีเนาะเดี๋ยวไปไลฟ์กันในที่ TikTok ดีกว่าเพราะว่า อันนี้มาขำๆ <laughs> อ่ะผู้แชร์ค่ะ โจนัสนะคะจะไปทำงานต่างประเทศจะดีไหมคะหรือเป็นยังไงได้ไปหรือเปล่าก่อนอุ้ยดีค่ะไปเลยค่ะ go inter ค่ะเผลอๆอาจจะไม่ได้ไปทำงานนะอาจจะไปได้ <laughs> อาจจะไปได้ ของอร่อยอยู่ที่นู่น อาจจะไปได้เขาเรียกว่าได้ครอบครัวได้อะไรอยู่ที่นู่นเลยนะอืมโอเคไหมเนี่ยมีเกณฑ์ได้อะไรที่แบบ มากกว่าเม็ดเงินในการทำงาน ได้ครอบครัวได้สามีได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะเออไพ่ดีค่ะไปเลยค่ะโกเลยโกพุ่งเลยค่ะพุ่ง อยากดูส่วนตัวได้ค่ะ มาเลยมาเลยพี่บีใครอยากดูส่วนตัวก็จิ้มลิงก์โปรไฟล์เลยค่ะ ไปเลยแม่ ไปอ่ะไปต่อนะคะไปต่อค่ะ คนละคำถามพอนะใครถามแล้วให้เพื่อนบ้างไหมแคปไปแล้วค่ะดีมากค่ะพี่ดาเดี๋ยวได้ยังไงอย่าลืมอย่าลืม อย่าลืมส่งรีวิวหลังบ้านนะจ๊ะคนดีนะคะปังปังรัวๆค่ะทุกคนเออ วันนี้ปังจริงวันนี้ไพ่ปังทุกคนนะคะงานเยอะแม่ตู้มาจากแหลมวันละสิบตู้แม่งานเยอะไม่ไหวรับสมัครพนักงานเพิ่มไหม รับสมัครพนักงานเพิ่มไหมประสบการณ์ไม่มี หน้าตาดีไปวันๆเอาไหมเปล่า เปล่าบอกเออแม่ดูดวงเถอะดูดวงเถอะไม่ต้องมาหรอกนะคะ อ่ะ ต่อไปค่ะ ความรักจะมีเข้ามาเมื่อไหร่คะโสดขวัญยี่สิบสามนะคะขวัญยี่สิบสามโถขวัญ ขวัญเอ้ยขวัญมานะคะมี ระยะสามเดือนนี้ก็มีคนเข้ามานะคะมันเป็นไพ่ที่เรียกว่ามีการเปลี่ยนแปลงเข้าเข้าออกออก Temperance ก็จะเจอคนเจ้าชู้หรือว่ามีเข้ามาแล้วก็หายไปเข้ามาหายไปอย่างเงี้ยไม่ได้เจอคนจริงใจมากแค่เข้ามามีคนคุยแบบแป๊บแป๊บปั๊บปั๊บนะคะเหมือนเวลาเราเข้าแอปแอปหาคู่ใน Facebook อะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะชื่ออะไรทัก อืม <laughs> ก็ประมาณนั้นแหละอะไรมากมายก็อยากได้แค่คนคุยไม่ใช่หรอที่รักอืมถ้าอยากได้คู่ก็ต้องลากกันเข้าไปในไลน์อีกอะไรอีกนะคะ ปาล์มนำเข้าอะไรเพื่อนถาม ยินดีด้วยไปส่งหลังบ้านสิจอยจอยไปส่งรีวิวหลังบ้านสิเนี่ยน้องขึ้นบ้านใหม่แล้วแม่ถามแม่ตั้งแต่เดือนที่แล้วจนวันนี้สำเร็จแล้วยินดีด้วยยินดีด้วยนะคะจอยไปส่งรีวิวหลังบ้านอันนี้มันมันแคปแล้วมันเป็นลายลายมันไม่สวยมันต้องส่งในไลน์แอดอะ โอเคปะ เออแต่จอยส่งในไอ้นี่เนาะ inbox วันนั้นจอยส่งใน inbox ใน TikTok เนาะ นำเข้าส่งออกสินค้าทุกอย่างเออ ปาล์ม ปาล์มเขาตอบแล้วนะแพร หูบอหูบอ นะคะ มีอีกไหมอะคำถามไม่มีแล้วอะ คำถามไม่มีแล้วเดี๋ยวไปเจอกันใน TikTok ดีกว่าคนน้อยแล้วด้วยสมาชิกใน TikTok รอบ่ไม่รู้ <laughs> เดี๋ยวมาไป TikTok ก่อนนะคะต้องเก็บคะแนนใน TikTok อีกวันละหนึ่งชั่วโมงนะคะโอเคนะ ไป search คำว่าแม่หมอกุลปาลีนะคะ search คำว่าแม่หมอกุลปาลีใน TikTok เนาะแล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่นู่นนะคะอ่ะวันนี้มาแค่นี้หอมปากหอมคอกรุบกริบขอบคุณสาวๆใน Facebook เพจแม่หมอกุลปาลีด้วยนะคะแล้วเจอกันค่ะสวัสดีค่ะ ไป TikTok เจอกัน